ปฏิจจสมุปบาทแห่งการอยู่ด้วยความประมาท ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงซึ่งอาการของภิกษุ ผู้มีปกติอยู่ด้วยความประมาท และของภิกษุผู้มีปกติอยู่ด้วยความไม่ประมาท แก่พวกเธอทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงฟังซึ่งความข้อนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้มีปกติอยู่ด้วยความประมาทเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุไม่สำรวมระวังซึ่งอินทรีย์คือตาอยู่ จิตย่อมเกลือกกลั้วในรูปทั้งหลาย อันเป็นวิสัยแห่งการรู้สึกด้วยตา เมื่อภิกษุนั้นมีจิตเกลือกกลั้วแล้ว ปราโมทย์ย่อมไม่มี เมื่อปราโมทย์ไม่มี ปีติก็ไม่มี เมื่อปีติไม่มี ปัสสัทธิก็ไม่มี เมื่อปัสสัทธิไม่มี ภิกษุนั้นย่อมอยู่เป็นทุกข์ เมื่อมีทุกข์ จิตย่อมไม่ตั้งมั่น เมื่อจิตไม่ตั้งมั่น ธรรมทั้งหลายย่อมไม่ปรากฏ เพราะธรรมทั้งหลายไม่ปรากฏ ภิกษุนั้นย่อมถึงซึ่งการถูกนับว่าเป็นผู้มีปกติอยู่ด้วยความประมาทโดยแท้ ในกรณีแห่งอินทรีย์คือหู จมูก ลิ้น กาย และใจ ก็มีนัยยะอย่างเดียวกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อย่างนี้แล ภิกษุเป็นผู้มีปกติอยู่ด้วยความประมาท ในกรณีแห่งภิกษุผู้มีปกติอยู่ด้วยความไม่ประมาท ได้ทรงแสดงไว้โดยปฏิปักขนัย ผู้ศึกษาพึงเทียบเคียงเอาเอง